สวัสดีนะครับวันนี้พาเด็กๆมาอะไรนะ diy อีกแล้ว น่าจะมาซื้อสีน้ำกัน อ้าวเด็กๆ หาเด็กไม่เจอครับ ตอนนี้ไม่รู้อยู่ไหนแล้ว อ้าวเจอแล้วเจอแล้ว เจอแล้วเจอแล้ว เด็กมาซื้ออะไรกันลูก อะไรอ่ะ
เสือสิบ
ซื้ออะไร ซื้ออะไรโชว์สิ
สีผสมอาหาร
ไม่ใช่สีน้ำ
นะก็เจ็ดฟอง
อันละกี่บาท ดูราคาให้พ่อด้วย
เจ็ด
อันละกี่บาท
มาเล่นตุ๊กตาก็เลย
เจ็ดเก้า
เจ็ดสิบเก้า เอาคนละกี่อันครับ
สอง
สองอัน โอเคหยิบมา
ก็ใช่ว่าวันนี้มันไม่มีราคา
ได้ ราคาเหรอ นี่ไงลูกข้างขวาล่าง แชมป์นั่งบังอยู่ใช่ไหม
หกเก้า
อ่า โอเค เอาไปคนละสองอัน เพราะเดี๋ยวนี้ชอบเล่นระบายสีน้ำกันเยอะมาก
กระดาษที่บ้านก็ไม่มี
เอาให้เอาใส่ตะกร้าครับลูก
เชื้อสองอันอยู่แค่
ใส่ทีละอันเดี๋ยวแตก ใส่ทีละอันเดี๋ยวแตก
เจ็ด
อ่ะพี่แช่พี่ช่วยน้องหน่อยครับ
เอ้า
โอเค ต่อไปหากาวครับ น้องเชอมาหากาว พี่แชมพาน้องไปหากาวหน่อยลูก
ทำสลาม
นี่ไง
จริง
มีไหม
มีนี่ข้างล่างหมดเลย
อ๋อ ข้างล่างใช่ไหมครับ อ๋อ นี่กาวทำสลามลูก อ้าว เลือกสีเลยจ้า
ต้องใช้หมวกขวดเลยเหรอ
ก็แบ่งทีละครึ่งขวดก็ได้ลูก นี่พี่เขาบอกพอดีเลยกาวทำสลาม เอาสีไหนเลือกมา
จะนอนเซบิตาสามสลา
น้องเชอทำอะไร
โอเคทำสลามไง
อันนี้
อ้าว เมื่อกี้ผมไม่ทำสลามแล้วทำสลามไง
พ่ออันนี้คือเอาไปทำสลามด้วยได้ไหม
แชมโป๊ แชมโป๊นั่งดีๆลูกนั่งใหม่โป๊
อันนี้เอาไปทำเป็นสลามโลล่ามา
แล้วดู
นี้นะ
ใส่ซับใน อ่าโอเค
อันนี้เอาไปเป็นกาวสลามเหรอ
ใช่ไหมล่ะ ลองไปลองเล่นดูก็ได้ ให้คนละสองอัน โอเคไหม วันนี้พ่อไปทำงานเยอะนะครับ ก็เลยไม่มีเวลาอยู่ด้วยเลยพามาซื้อของเล่นแก้เหงา ปะ อันไหนจ๊ะ
มาเย็นกงเก่ง
เอากล่องเล็กเหรอ เอามาอีกอันหนึ่งลูก ให้สองสี ให้คนละสองขวดเลือกสีมาลูก ใกล้เปิดเทอมนะครับ อีกสิบสี่วัน ปิดเทอมมาสองเดือน
นอนกง
ไหนดูสิ ตอนนี้กำลังสนุกกับการทำสลาม เชอได้สีอะไรลูก เขียวกับส้ม
เค มิซานิโม
โอเค ส้มกับส้มกับเหลือง
เค มิซา
เอ้า
มองกับเข
ม่วงกับเขียวแล้วคนพี่ล่ะ ชมพูกับขาว ชมพูเหรอ
ไม่ใช่เปลี่ยนแล้ว
เอาเปลี่ยน อ่ะเลือกเลือกใหม่เลือกใหม่เลือกใหม่
เอาอันนี้ กับอันนี้
อันไหนกับอันไหนขอดูก่อน โชว์ก่อน โอเคครับ แล้วอันนี้คือใคร อันนี้คือพี่คนโต <laughs> เพื่อนเพื่อนคนโต ตอนนี้มีน้ำมูกนิดหน่อย
ไปยังกงเก่ง
โอเค ใส่กล่องเลยครับ
เก่งกงเก่งกงเก่ง
ใส่ตะกร้า ทีนี้ไปไหนต่อจ๊ะ พอแล้วไหม จ่ายเงินแล้วเนาะ
ขออีกหนึ่งอย่าง
อยากได้อะไรลูก
หมุด
สมุดได้อะสมุดได้ น้องเชอสมุดไหม
สลาม
พ่อสมุดกับ
สลาม สลามอยู่ทางไหน ไปดูสิ
พ่ออีกสองอย่างคนละโชว์ตรงนี้ไปไหน
ไม่ใช่
ดูราคาด้วยนะจ๊ะ
รูบิกงูไหม
ฮะ
รูบิกงู
รูบิกงู
ใช่
ดูราคาด้วยนะพาน้อง เดี๋ยวหลงกันอีก เดี๋ยวเราหากันไม่เจออีก ซื้อสลามไปทำแล้วก็เอาสลามไปเล่นอีกเหรอ
ใช่
ไหนดูซิ ได้ไหม อันนี้นะครับเขาชอบเล่นอันนี้กัน แล้วก็จะมีพวกอะไรนะ พวกทรายวิทยาศาสตร์ แล้วก็พวก
แชมชอบเล่นสลามแบบว่าอันที่เสียแชมทำให้มันไม่เสียได้
เหมือนแป้งโด จริงเหรอ
ต้องใส่ครีมอาบน้ำ
ใส่ครีมอาบน้ำ
ใช่
ไปดูอะไรมา เดี๋ยวนี้มีเล่นแป้งกันด้วยนะ เต็มห้องน้ำเลย ใช่ไหม
โมเดลอันนี้มีสองสีมาห้าผสมกันเหรอ
ไม่ใช่
ไหนหันมาหาพ่อ
อันนี้น่ะ
ใช่
ก็เอาผสมกันก็ได้หรือไม่ผสมก็ได้ มีหลายสีเลยลูกดูสิ มีตั้งหลายคู่ น้องเชอชอบสีไหน
เราจะอยากเอาสีโสโส
เอาสีอะไรดีเลือกก่อน
อืม
พ่อสลามจิ๋วได้กี่อันอ่ะ สอง
ให้แค่คนละหนึ่งชิ้นพอ พอเมื่อกี้ได้ไปคนละสองชิ้นแล้วใช่ไหม อันนี้คนละหนึ่งชิ้นพอ
แล้วก็กลับจ่ายตังค์
แล้วก็จ่ายเงินลูก แล้วก็จะไปไหนนะ ไปหยอดเหรียญกัน วันนี้ไปเล่นของเล่นหยอดเหรียญกันครับ
จะตู จะตูสีมีตั้งหลายอันไหน้
ชอบเหรอ โอ ยชอบถูกใจถูกใจ ชอบไหมล่ะ แล้วพี่แชมป์ได้อะไร แป้วสมุดไหม
อยากได้รูบิกงู
ตอนนี้พี่ไปดูรูบิกงูน้องอยู่กับสลาม
อันนี้นะ
เอาอันใหญ่เลยเหรอ อันเดียว อาหารมาก่อน พูดสีให้ถูก มีสีอะไรบ้าง ถ้าพูดผิดสีเดียวไม่ได้เลยนะ
จำมิเตอร์ จำมิเตอร์
อ้าวอ้าว ไม่พูดสีอดนะ เอาสิ นี่ไปแล้ว ไปแล้ว พี่แชมป์พี่แชมป์น้องได้แล้วลูก
ไม่หรือไปขอเล่นดูก่อน
เหลือของพี่แชมป์ พี่แชมป์เอาอะไรไหนดูสิ
รูบิกงู
ไหนอะรูบิกงู
มันจะบิดยังไงก็ได้ไม่เหมือนรูบิกธรรมดา
ไม่เห็นมีเลยแล้วไหนล่ะลูก ไม่มี ดูอันอื่นก่อน ตอนนี้รูบิกงูไม่มี น้องเชอระวังชนเพื่อนนะลูก ได้ยังครับ
อืมใช่สาสา
ตอนนี้เออลืมบอกเราอยู่ที่โลตัสรังสิตเหมือนเดิมนะครับ diy ปทุมธานี
ปทุมธานี
อยู่โลตัสรังสิตเหมือนเดิมมาประจำ สลามหมดแล้วลูก
ไม่มีเธอ
เชอ เชอได้ไปแล้วนี่ เชอครบแล้วขาดพี่แชมป์ พี่แชมป์เอาอะไร
ไม่ใช่ พูดแต่ตกกับอาจ
อ๋อโอเค พี่แชมป์ นับถอยหลังสิบวิสมุดอยู่ข้างหน้า
สมุด
ไป อ่า สมุด สมุดช่องหน้าลูก สมุดช่องข้างหน้า อ่ะเต้นไปด้วยเดินไปด้วย อ่ะเต้นไป อ่ะไป อ่ะบินไป บินเป็นแมลงสาบเลย เอาไปบินไป ไหนจ๊ะ อันนี้บินลูก สมุดอยู่ฝั่งนี้ มานี่ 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 มานี่
มันมีสมุดด้วย
เป็นพวกสมุด short note เหรอลูก อย่างนี้เหรอ
ไม่ใช่
หรือว่าสมุดแบบนี้ ตัวเองชอบอะไร
สมุด จิ๋ว
สมุดจิ๋ว สมุดจิ๋ว ทางนี้มั้งลูก สมุดจิ๋ว
ฉันจำได้ เชียมดูไม่ มองไม่เห็นกระ
อันนั้นดินสอลูก
กระโดดแล้วก็ไม่
ก็ตัวเตี้ยกินข้าวน้อยต้องกินข้าวเยอะๆสิลูก
พ่อแจ๊ค
หืม
คืออะไร
ดูสิอะไรคืออะไรดูสิ ปกติที่เข้ามาเขาจะซื้อปากกาดินสอสมุดไม้บรรทัด สีไม้สีน้ำจะวนๆอยู่อย่างเงี้ยครับ ไปแล้วนะ
ยัง
เดี๋ยวไปหยอดเหรียญอีกนะ น่ะนั่นไงสมุดจิ๋ว
ลูกหมี
รูปหมี
ต้องถามเชอเชอชอบ
เชอไม่เอาหรือเชอได้ไปแล้ว เหลือพี่แชมป์คนเดียวแล้วตอนนี้
แต่เชอโวยวายจะมา
ไม่บ่นหรอก ปะ ไปแล้วนะบ๊ายบายให้พ่อก่อน บ๊ายบายปะ
ได้ยังเนี่ยเจ้าสลาม
ได้ครบแล้วครับไปจ่ายเงินกันจ้า
เชอยังไม่ได้เลย
ได้แล้วกล่องใหญ่เลยเชอ
เชอไม่ได้เอา
เอาเชอเปลี่ยนแล้วเหรอ อ่างั้นเชอเลือกใหม่ครับ เอาไหนครับ
เชลอยากปลูกต้นไม้อะ
ปลูกต้นไม้เดี๋ยวโอ้พ่อลืมพรุ่งนี้พ่อพาไปตลาดต้นไม้ให้ปลูกคนละต้น
ว่าเชื่อ
พรุ่งนี้พาไปซื้อต้นไม้กัน
เอานี้ด้วยนะนี้
พรุ่งนี้ให้ซื้อต้นไม้ก่อนแล้วค่อยมาซื้ออันนี้
แล้วเราจะปลูก
ปกติมาจะใช้เวลาอยู่เนี่ยประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบนาที กว่าจะเดินวน
ไม่ก็สามพันละที
วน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 กว่าจะหาที่ชอบได้หยิบแล้วเปลี่ยนแล้วหยิบแล้วเปลี่ยน โอเคยัง
ยังไม่โอเค
ไปแล้วนะ
อ่ะ
โอเคเอาโชว์ก่อนแล้วก็บอกสีสีชมพูหืม
มีเสื้อชมพูเข
เอาเขียวเขียวโอ้หนักเลยทีนี้
ไม่ใช่เขียวฟ้า
ฟ้า
โอเคเอาไปจ่ายเงินกันลูกปะตามมา ขอเงินหน่อยจ้า
ไม่มีมีแค่
ขอเงินหน่อยจ้า
เราก็มี
สอง เดี๋ยวเราคุยให้ตังค์แชมหนึ่งแสน
ขอเงินหน่อยจ้า หนึ่งแสนแสนกีบ
พ่อ
เราจะมีเงินแค่หนึ่งร้อยเองอยู่ที่
พ่อแจ๊ค
อ่าหนึ่งร้อย
บ้านเอง
ลูกแซมหายอ่ะ
ไม่พอแน่ๆ
เอาไปฝากบ้านครูพิมพ์แล้วครูพิมพ์ว่า หายแล้ว
หายแล้วงานงอกแล้วทีนี้
ร่มร่มที่แชมชอบ
อ่าน้องเชอร์บ๊ายบายก่อนไปแล้วบ๊ายบาย
แต่ว่ามันเก่ามากแล้วหนึ่งปีแล้ว
บ๊ายบาย เอาขึ้นลงบันไดเลื่อนกันได้แล้วนะครับน้องแชมป์น้องเชอร์เอาไปไปไหนครับ หยอดเหรียญเข้าทางนี้ก็ได้ลูก มีสองที่อ่ะจะเล่นทางนี้หรือทางนี้
ตอนนี้
ทางนี้ก็ไปทางนู้น อาตามมา จับมือน้องมาด้วย อ้าวไปแล้ว ไม่ใช่
เยอะ
อันนี้เป็นหยอดเหรียญ
ที่ไหน
อันนี้เป็นหยอดเหรียญ
เออ แล้วพอมันปล่อยปุ๊บคุณก็จะรู้สึกแบบ ขามันรู้สึกแบบเบา
เพราะว่าเดี๋ยวนี้เวลามามาข้างนอกจะให้พี่กับน้องเขาดูแลกันเอาเองสองคน ทะเลาะกันบ้างไม่ทะเลาะบ้างเดี๋ยวก็น้ำตาไหลเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก็ร้องไห้ ที่นี่เป็นที่มาประจำนะครับมาแบบแทบทุกวันเลยยิ่งไปโรงเรียนนี่เลิกเรียนนี่มาตลอด ไปลูก
โอ้
ตามมาจ้า
ตั้งแต่มีอะไร ห้ามเลยนะพี่เก็บ
ที่จริงจะมีแก๊งเพื่อนสาวอีกสองคนนะครับรู้สึกจะไปเที่ยวต่างจังหวัดกัน บ๊ายบาย
พ่อเพนไม่มีเพนหน้าเหรอ
<laughs> กินใบไผ่เหรอ
พี่โจ พี่โจ
ไปแลกเหรียญกันลูก ลูก
นี่ น้องเชอ
อ่าบอกพี่เขาแลกเหรียญหนึ่งร้อยบาทแลกเหรียญครับ
โอ๊ยก่อนที่
แชมเปญรับเหรียญก่อนลูกอ่าเสร็จแล้วมาหาพ่อตรงนี้ มาหาพ่อตรงนี้ เชิญลูก อ้าวนับเหรียญแบ่งกันเอาไปยืนข้างๆพี่แชม นับเหรียญแบ่งกันคนละกี่เหรียญ เอาใส่มือน้อง
หนึ่ง
เก็บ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 
เอามาดิ เอามือมาดิไม่อยากเอาเหรอ
สอง สาม ทูจ้าด้วย
อี
เป็นกี่เหรียญลูก
เข้ากัน
เอาไปเล่นได้ครับลุยเลย
เล่นอันนี้เหรอ
ตามใจเลยลูกเล่นอันนู้นดีกว่า
อยากเอา
<coughs> อันนี้อย่าเล่นเลยเล่นอันอื่นเถอะมันเล่นยากลูก
อัน
หาเหรียญเดียวได้เอาสิเอา
เราเราก็เล่นนะเอาไหมล่ะ
เพราะว่าไปเล่นของเล่นอันนู้นดีกว่า
อยากเอา
อ่ะพี่ไม้ตามน้องได้ลองได้อันหนึ่งอันเดียวพอนะ
ได้
เอาตัวไหนบอกด้วย
เมโลดี้
โอเค
ถ้าเมโลดี้
ภาพจะกระพริบกระพริบหน่อยนะครับในห้างได้ไหมดูซิ กด
ไม่เอา
เดี๋ยวเวลาหมดนะลูก อีกสี่วินะ รีบกดเร็วสามสองไม่งั้นมันจะลงเอง หุย โอ้โห นิดเดียว เอาไปเล่นข้างในดีกว่าลูก
อยากลอง อยาก
ที่จริงอันนี้น้องๆไม่เคยเล่นกันนะครับเล่นเพราะว่าแม่เล่น
เลย
พอแม่เล่นน้องก็เลยเล่นบ้างเอาสองอันเลยเหรอ โอ้หมดแล้ว พอแล้วลูกไปเล่นในนู้นดีกว่าไม่เอาแล้วแพงปะไปเล่นข้างในกัน อันนี้ของเล่นประจำเขากันนะครับมาตลอด แล้วก็เล่นเหมือนเดิม ตกให้ได้ปลาฉลามเลยนะ หรือเต่ายักษ์ก็ได้
เต่า เออตกปลาไหม
ปกติจะเล่นเต่ายักษ์กัน
ปลาฉลามเข้ามา พ่อแจ๊คมาช่วยแชมหน่อย
มันหมุนไปไหมไปสิ ได้ไหม ได้ไหมตัวใหญ่ สู้สู้หมุนหมุนอีกหมุนอีกหลุดไปแล
หนึ่งร้อยกิโล
้วเอาใหม่เอาใหม่ยังเล่นได้อีกหลายครั้ง เพราะมันตัวใหญ่อะลูก
เอาได้ปลาเล็กเฉย
สู้สู้สู้ ได้อะไรปั๊ม
สิบกิโลกรัม
แมงกะพรุน ได้แมงกะพรุน
แชมก็ได้ไม่ใช่ยักษ์
ของแชมสู้สู้ของแชมสู้สู้
ว่าดูปลามา
ไม่เอาปลานีโม่นะ
หาก่อน
หาก่อนหาก่อน เชิญไปกับพี่ไมค์ลูก เดี๋ยวพ่อจะปล่อยน้องๆเล่นอยู่ตรงนี้นะครับแล้วพ่อจะไปนั่งเก้าอี้นวด
ไปเอง
โอเคไหม ตัวเล็กตัวใหญ่
ตัวจิ๋ว
โอเค หอยทาก น้องเรียกแล้วน้องเรียก
อะไรตัวนี้พ่อแจ๊ค
อ้าวจับเร็วตัวใหญ่ๆ
หมด หมดเวลาแล้ว
ตัวนี้มีสมบัติที่หลังด้วย
พ่อเอาเพิ่ม
หยอดสิลูก ไปแล้วนะครับสามเหรียญเหลืออีกสองเหรียญ รอรอตัวใหญ่รอตัวใหญ่ ตัวเล็กมาแย่งซะก่อน
อย่าเถอะ คิดเสียหน้า
เล็งตัวใหญ่ไว้ลูก ตัวเล็กแย่งกินอีกแล้วใช่ไหม
อยากได้ตัวใหญ่มันหนัก
มันหนักมาก อันนี้น้องเขาแต่งหน้าเองนะครับทาแป้งรองพื้นทาลิปเสื้อผ้าก็เลือกเองหมดเลยนะครับเดี๋ยวนี้โตเป็นสาวแล้ว
อย่าเพิ่งไป
เสื้อผ้าก็เลือกเอง
ไป เตา
อ้าวได้เต่าครับได้เต่า
ปวดแขนแน่วันนี้
อ้าวมีช็อตไฟฟ้าด้วย
ยี่สิบห้ากิโล
ได้ยี่สิบห้ากิโล
หมดเวลา
ถึงกี่เหรียญครับ
อยาก
ได้ตามใจเอาสิ
เราจะก็อยาก
ได้ได้ไปสิปะ อ้าวไปเดี๋ยวไปแล้วนะครับเล่นนะสุดท้ายอ้าวไหนคุยกันก่อนบ๊ายบายก่อนลูก บ๊ายบายไม่เห็นเชอเชอเข้ามาอีก บ๊ายบายจุ๊บพ่อหน่อย จุ๊บพ่อไม่ใช่จุ๊บกล้อง อืมว่าพี่แชมป์มาจุ๊บทีนึง จุ๊บทีนึง
คิดถึง
อ้าวมันจะกลับบ้านยังไง
แม่
บ๊ายบาย
จำ จบ